สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือทริปการเดินทางครั้งแรกของปี สองห้าหกหก ของเราค่ะ เราจะมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ โดยมีจุดมุ่งหมายคือ จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ และที่แรกที่เราจะแวะก็คือจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะคือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่นั่นเองค่ะ วัดใหญ่นะคะ มีองค์พระพุทธชินราชที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทยค่ะ และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในประติมากรรมพุทธศิลป์ชั้นสูงสุดของเมืองไทยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราเดินเข้าไปด้านในจะพบพระพุทธชินสีห์ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารด้านทิศเหนือค่ะ งดงามเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นท้องก็เริ่มหิวค่ะ เราแวะร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ร้านต้นน้ำค่ะ เป็นร้านติดกับริมแม่น้ำน่านนะคะ เส้นเดียวกับวัดใหญ่เลยค่ะ ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ น้ำซุปหอมมาก ใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวโบราณต้องร้านนี้เลยค่ะ ไปต่อค่ะ มุ่งขึ้นเหนือกันต่อเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ พระธาตุช่อแฮ เป็นพระธาตุสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่เมืองแพร่เลยค่ะ มาถึงเราเข้าไปสักการะหลวงพ่อช่อแฮ พระประธานในอุโบสถกันก่อนนะคะ พระธาตุช่อแฮ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม เป็นศิลปะแบบเชียงแสนนะคะ ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้าค่ะ เราซื้อดอกไม้ธูปเทียน เดินเวียนวนขวาสามรอบ ท่องพุทโธหรือสวดมนต์ขอพรก็ได้นะคะ เรามาถึงตั้งไกล อย่าลืมขอพรกันเยอะๆนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ จุดหมายที่เรากำลังจะไปต่อจากนี้นะคะ ก็คือเชียงรายนั่นเองค่ะ คืนแรก เราพักกันที่ตัวเมืองเชียงรายนะคะ เย็นแล้วค่ะ วันนี้เราเลือกร้านที่จะทานข้าวคือร้านโตกตองนะคะ เป็นร้านอาหารเหนือค่ะ ที่มีการแสดงฟ้อนรำและดนตรีสด มาเหนือก็ต้องลิ้มรสอาหารเหนือใช่ไหมคะ แต่ทำไงได้หิวมากเลยค่ะ ลืมถ่าย ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะที่พักคืนนี้ของเรานะคะ Hop In เชียงรายค่ะ เป็นโรงแรมที่เป็นราคาหลักร้อย ที่มีมาตรฐานแล้วก็สะอาดนะคะ คืนนี้เราพักกันที่นี่ค่ะ เจอกัน อี พี สอง นะคะ